ไปกัน เจ้าจ๋า อีกระปู มาเร็ว อีกระปูใหญ่
นี่ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่ เจ้าจ๋านี่ ดูนะคะ พวกเราจะจับปูกัน
เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ นั่นน่ะ
เร็ว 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 จ๋า ล้อมมันไว้ โอ้ย คุณซ้ำ
ไปไหนละ
จ้าจ๋า เธอน่ะกลัวกวน
โอ้ย เสียน้ำ
เออ ตกมาไงเนี่ย ไปแล้วมันอยู่หันหลังมันขุ่น โอ้โห น้องบูมเล่นน้ำเก่งมากนะครับ ว้าว ขึ้นมาแล้ว อุ้ย บูมขึ้นมาแล้ว บูมขึ้นมาแล้ว เอ้ย น้องบูม วันนี้เราจะลง YouTube นะครับ